เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาออกไปดูซากุระนะครับเพราะว่าช่วงปลายเดือนมีนาเนี่ยซากุระบานแล้วนะครับแม้ว่าขณะนี้นะครับจะเป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับแดดร่มลมตกแล้วเราก็ต้องทากันแดดนะครับจริงๆเช้านี้ผมทากันแดดอยู่ในบ้านเนี่ยแหละนะครับทาไปแล้วหนึ่งรอบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกเราทาซ้ำได้นะครับกันแดดนะครับสักนิดหน่อยก็พอนะครับผม ตรงนี้นะ สุดที่รัก ชัคโคโรจี้นะครับ ไม่มีแต้มนะ <laughs> ถ้าใครแบบใช้กันแดดอยากจะแต้มจุดหรืออะไรแล้วเกลี่ยๆเอาก็ได้นะแต่ผมเน้นเร็วสะดวก ทาคอด้วยนะเรียบร้อย อ่า แป้งฝุ่นสักนิดละกัน ปั๊มปั๊ม Protect Men สูตร charcoal เหมือนกัน หน้าผิวอะไรเงี้ยสงสัยจะถูกกับ charcoal <laughs> คิดคิดเอาเอง โอเคปะเดี๋ยวไปหยิบแมสแล้วออกจากบ้านกัน สวยมาก นี่นะครับพอเริ่มเข้าสู่ปลายเดือนมีนานะครับผมดอกซากุระก็จะเริ่มเบ่งบานกันขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ที่นี่นะครับคือสวนสาธารณะแถวแถวบ้านผมเองนะครับย่านมากุฮารินะครับผม จะบอกว่าซากุระเองเขาก็มีหลายสายพันธุ์นะครับผมมีทั้งสีขาวนะครับแล้วก็สีชมพูนะครับ ตรงนี้ยังไม่สะใจนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปต่ออีกนิดนึงเผื่อจะมีต้นที่สวยสะพรั่งเยอะขึ้นกว่านี้อีกเรื่อยๆนะครับผมไปกันนี่นะครับนี่คือกลีบดอกซากุระที่ ร่วงหล่นลงมาแล้วนะครับผม ดูตัวอย่างกันสักหน่อย นี่นะครับ สวยนะมันเป็นกลีบสีขาวนะครับแต่ต้นมีการไล่เฉดตรงต้นกลีบเนี่ยโคนกลีบเขาจะเป็นออกชมพูชมพูนะ สวยนะ แล้วไม่ใช่ร่วงหล่น <laughs> ไม่ใช่ร่วงหล่นแค่นี้นะ เพียบนี่ครับ ซากุระที่ปลิดปลิวนะครับผม เพียบเลยนี่ สวยงามมากเลยนะ ข้างหน้านี้ถ้าเดินตรงไปก็เป็นริมทะเลแล้วครับผม อืม เดี๋ยวถ้าเราทันเวลาที่จะได้ดูพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวจะเดินไปให้ดูนะครับแต่วันนี้ช่วงเนี้ย มันครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยๆครับมีเมฆฝนนิดนึง นะครับถ้าเกิดไม่เห็นพระอาทิตย์ตกก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าท้องฟ้าอากาศดีอากาศเปิดนะครับผมบอกเลยว่าจากจุดริมทะเลตรงนี้นะครับมองไปจะเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยครับผมครับคอนนิจิวะตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นซากุระนะครับผมซึ่งจะบอกว่าอ๋อตอนนี้นะครับอยู่ประมาณปลายปลายเดือนมีนานะครับจริงๆเขามาจากฤดูหนาวนะครับแล้วอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับก็เลยเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับผมตอนนี้ดอกไม้ใบไม้ทุกอย่างก็เริ่มจะผลิดอกออกใบนะครับผมกลีบดอกซากุระเองก็ร่วงโรยนะครับผมเนี่ยคราวนี้เจ้าดอกซากุระเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าเออเขามีกันหลายสายพันธุ์มากนะครับผมแล้วก็
สวัสดี
แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเองก็มีสีของตัวเองเนาะก็แบบมีทั้งสีขาว สีขาวอมชมพู แล้วสีชมพูนะครับผม อืมเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ก็เยอะมาก ทีนี้ผมจะบอกว่าเออซากุระเองเนี่ยหลายหลายแบรนด์นะครับที่เป็นบริษัททำเครื่องสำอางหรือสกินแคร์เองก็ได้มีการนำซากุระเนี่ยครับไปใช้นะครับไปทำสารสกัดต่างๆอุ้ยเอาเนสลงนิดนึงแล้วทำอ่านะครับผม ซึ่งที่เป็น product ที่ผมเคยรีวิวแล้วก็คือเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ ทิ้ง ทิ้งอ่านะครับผมก็คือเจ้าน้ำตบ Estée Lauder นะครับผมแล้วก็อ่าเจ้าของ Shiseido เนี่ยครับไวรูเซนอ่าอันนี้นะครับผมเนี่ยเขาก็ได้นำพวกสารสกัดของดอกซากุระไปใช้ในแง่ของ brightening นะครับผมคือสารที่ทำให้ดูผิวขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะครับผม อย่างช่วงนี้เองเนี่ยผมก็มีการใช้ไหมก็ไม่ค่อยนะ ส่วนใหญ่ผมจะเอาพวก whitening เนี่ยมาใช้ตอนช่วงฤดูร้อนนะครับที่เราออกไปโดนแดดหรือมีการผิวคล้ำได้ง่ายนะครับผมก็จะมาใช้ช่วงนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยที่ออกมาเพราะว่าปกติผมมาวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นทุกเย็นเนาะแล้วก็ จะผ่านสวนสาธารณะ ซึ่งเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าซากุระเริ่มบานนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเช่นกันนะครับว่าเออดอกซากุระเนี่ยจริงๆแล้วก็สวยงาม จริงๆผมไม่เคยปลื้มซากุระมามากขนาดนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่ามาอยู่ก็ตั้งนานแล้วแหละ แต่เป็นคนชอบเอ่อช่วงเดือนสิบ สิบเอ็ด ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีมากกว่า ผมชอบช่วงนั้นนะครับ ชอบดูใบไม้เปลี่ยนสี ซากุระเนี่ยไม่ใช่ไม่ชอบนะ มันก็เฉยๆ แต่ว่ามารอบนี้นะครับ ด้วยความที่แบบเอออานะลองเดินเข้ามาดูใกล้ๆ พอเห็นแบบที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ full bloom ก็คือมันออกบานสะพรั่งจนร่วงหล่นเนี่ย เออเราก็รู้สึกว่าเออมันก็สวยดีเหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวเองก็สีไหนก็ได้แบบไหนสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ สวยทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บตัวอย่างดอกให้ดูใกล้ๆแป๊บนึงนะ เราเด็ดจากต้นไม่ได้นะ เราพยายามต้องหาใต้ต้น เออไม่มีนะ ใต้ต้นไม่มีอ่ะขออนุญาตเด็ดสักดอกแล้วกันนะก็ไม่น่าไซ อ่า นี่นะครับ นี่คือลักษณะดอกซากุระแบบ ชัดๆนะครับ ดอกเล็กๆ สีขาวๆ มีกี่กลีบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า กลีบนะครับผม ซึ่ง ห้า กลีบและมีชั้นเดียวแบบนี้ก็คือซากุระทั่วไป ผมไม่รู้ว่าเขามีชื่อเรียกว่าสายพันธุ์อะไร ใครรู้ก็ตอบข้างล่างในคอมเมนต์ได้นะครับผม แต่ว่าเจ้าน้ำตบ Estée Lauder นะครับ สูตรซากุระนะครับผม ซากุระ ferment ตัวนั้นเนี่ยเขาจะใช้ดอกเอ่อดอกซากุระที่ชื่อว่าสายพันธุ์ว่ายาเอะซากุระนะครับผมยาเอะยาเอะซากุระนะครับก็เป็นดอกซากุระเหมือนกันสายพันธุ์หนึ่งแต่เขาจะมีกลีบหนานะครับ มีกลีบเป็นสองชั้นนะครับ อันนี้มีกลีบชั้นเดียวนะอ่านะครับไหนๆเด็ดแล้วเพื่อให้มีคุณค่ามากที่สุดเดี๋ยวจะเอากลับห้องไปด้วยนะครับผม อ่า แต่จริงๆไม่ควรนะไม่ควรทำแบบนี้นะครับการไปเด็ดจากต้นเนี่ยไม่ควรทำนะอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะถ้าใครมาแล้วมาเด็ดจากต้นคุณอาจจะโดนจับหรือแจ้งเตือนได้นะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแต่ถ้าคุณเก็บสิ่งที่อยู่ใต้ต้นเนี่ยไม่มีปัญหาอืมถ้าร่วงแล้วนะครับผม อ่าส่วนวันนี้เนี่ยจะบอกว่า ผมมาเพื่อขอบคุณนะครับกับเอ่อ subscriber ทุกคนนะครับแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาดูแม้ไม่ติดตามด้วยก็ขอบคุณเช่นกันนะครับเพราะตอนนี้ช่องของผมเข้าเอ่อเข้าเกณฑ์ผ่านกฎเปิดสร้างรายได้ได้แล้วด้วยนะครับเย้ <laughs> ดีใจจริงๆก็ดีใจไหมก็ดีใจแหละเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าจุดประสงค์หลักเราคือเราทำเพราะเราอยากทำนะครับอืมจริงๆแต่ตรงนี้มันเป็นส่วนโบนัสเพิ่มที่เรารู้สึกว่าเออทำแล้วมันก็ถ้าได้เงินด้วยก็ดีนะครับจริงๆแหมช่องมันเป็นช่องเล็กๆน้อยๆผู้ติดตามไม่ได้มากมายอะไรนะครับรายได้ที่จะได้ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับพอให้ซื้อขนมซื้อน้ำ ทานแค่นั้นเองนะแต่ยังไงแล้วผมจะทำตามสัญญาที่เคยว่าให้ในคลิปนี้นะครับทิ้งอ่าก็คือถ้าเกิดเงินก้อนแรกออกนะครับมีการโอนเข้าบัญชีปุ๊บผมจะซื้อวิตามินนะครับผมมาทำการเล่นเกมและแจกกันนะครับผมอ่าไม่ลืมอันนี้ไม่ลืมนะอืมแล้วก็ ผมให้กำลังใจสำหรับคนที่เอ่ออยากจะลุกขึ้นมาทำ YouTube นะครับผมผมก็ให้กำลังใจเช่นกันเพราะตัวผมเองเนี่ยแรงบันดาลใจก็ก็ได้จากช่องของเอ่อยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับพี่มิ cappucino นะครับผมเป็นช่องเนี้ยคือผมเป็นคนชอบเรื่องเอ่อเครื่องบินสนามบินพวก aircraft ห้องโดยสารเครื่องบินรุ่นทุกอย่างชอบอะไรชอบดูเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงนะครับแล้วก็ชอบทำงานบริการซึ่งเราก็มีเป้าหมายในชีวิตไม่ใช่เป้าหมายสิความฝันว่าเราก็อยากจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องนะครับแต่ว่ามันทำไม่ได้แล้วมันมันมันมาอยากทำแบบนี้เมื่อสายเกินไปคือสายในแง่ไหนคือ เอ่อก็คือไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตตั้งใจเรียนมาเพื่อจะไปเป็นสจ๊วตตั้งแต่แรกใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนสูงไม่ถึง เตี้ยนะครับไม่ได้เลยจริงๆไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือหนึ่งร้อยหกสิบเอ่อการบินไทยรู้สึกจะบอกว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะไม่ถึงเออก็จบทุกอย่างไปก็ไม่เป็นไรนะครับทุกวันนี้ก็ได้ทำอาชีพบริการเหมือนกันก็คือเป็นอาชีพบริการการศึกษานะครับผมมาเป็นอาจารย์ก็โอเค อ่ะฮะคราวนี้พอผมดูช่องพี่มีมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราเราเราชอบอะเราฟังแล้วเราเพลินอะเราสบายใจเราเย็นใจนะครับแล้วก็ พอเริ่มทำของตัวเองเนี่ยยังไม่ได้คิดว่าจะเริ่มนะจนมันมาเข้าเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเรากลับประเทศไทยไม่ได้ เออจะทำอะไรล่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดในญี่ปุ่นก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องกักตัวมันต้องอยู่แต่ในบ้านคือ safe ที่สุดเอาวะงั้นอยู่แต่ในบ้านเบื่อแน่เลยงั้นทำ YouTube แล้วกันแล้วจะทำในแบบเอ่อ topic ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเองเป็นคนจบดนตรีไทยนะครับแล้วก็เอ๊ะเราจะทำเกี่ยวกับดนตรีไทยดีไหม คือก็สนใจที่จะทำเกี่ยวกับดนตรีไทยแต่ก็รู้สึกว่า เอาน่ะเราเองเราก็เป็นคนที่เริ่มที่จะ ชอบการกลับมาดูแลตัวเองนะครับไม่เคยดูแลตัวเองนะครับเคยดูแลตัวเองอยู่นิดนึงช่วงม.ปลายก็คือเริ่มไปหา หมอผิวหนังนะครับ ตอนนั้นแบบวัยรุ่นก็รู้สึกว่าเออมีปัญหาสิวสารพัดอะไรอย่างเงี้ยหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูแลในช่วงมปลายไปพอตั้งแต่มหาวิทยาลัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก่อนมาทำ YouTube เนี่ยก็คือไม่ดูแลตัวเองอีกเลยนะครับผมเอาวะงั้นทำเรื่องของสกินแคร์ก็แล้วกัน ก็ไปรื้อๆของที่มีอยู่ในห้องในบ้านเนี่ยแหละ ด้วยความที่เรากลับมาดูแลตัวเองแล้วเนาะเราก็จะใช้สกินแคร์ต่างๆ ใช้ตั้งแต่ drugstore ไปยัน luxury brand นะครับผม ทีนี้เราก็รื้อค่อยๆ แรก ๆ เลยเนี่ยที่ที่ทำเป็นคลิปแรกเนี่ยคลิปนี้ทิ้งใครจะดูก็ไปดูนะ ผมไม่ดูแล้ว <laughs> อืม <laughs> บอกไม่ถูก เออ เขิน เคยกลับไปดูตัวเองครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนี้แล้วรู้สึกเขินนะไม่เอา คือคลิปน้ำตบเอ่อเจ้า Biotherm Clear Essence เนี่ย อืม คลิปเนี้ยเป็นที่เริ่มทำได้เพราะว่าผมไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจินะครับ กับนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่เขามาแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นที่มหาลัยผมเนี่ย แล้วน้องคนนี้ก็ทำ vlog นะครับผมที่ตอนเราไปเที่ยวด้วยกัน แล้วพอเราได้ดูเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย การตัดต่อแบบนี้เราอยากทำเป็น เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ในชีวิตเลย แต่ก็คือได้แต่พูดแบบนั้นกับน้องคนนั้นไปนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่ออีกเช่นกัน นักศึกษาแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ น้องไอนะครับอืมน้องไอเนี่ยก็ทำ vlog แล้วเอามาให้ผมดู ผมก็ดูผมก็ชอบนะ อยากทำได้แบบนั้น แต่ก็ไม่กล้านะครับ ไม่กล้าที่จะทำจนตอนหลังเอาว่าถ้าไม่ทำมันก็ไม่เริ่มไม่ได้ทำมันก็ไม่ไม่ไม่ก้าวหน้าสักที เลยเริ่มตัดเนี่ยใครถ้าใครเห็นจากตั้งแต่คลิปแรกๆจะเห็นเลยว่า ปกคลิปก็ง่อย present การพูดก็ง่อยนะครับ อะไรมันก็ดูแบบ ดูไม่ใช่อ่ะ เออ ซึ่งก็ทำไปด้วยด้วยด้วยความสนุกตอนนั้นนะอืมตอนนั้นคือคิดว่าแค่นั้นเนี่ยคือสนุกมากแล้วอะไรก็ทำไป จนมาถึงวันนี้นะครับ สิ่งที่พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ นะครับ ก็คือวิธีการพูดวิธีการนำเสนอนะครับ ผมผมขอเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ confirm ว่า เมื่อคุณทำไปได้สักระยะหนึ่งในการทำ YouTube Present เนี่ย คุณจะพูดเก่งขึ้น และคุณจะพูดเป็นลำดับขั้นตอนได้ดีมากขึ้นนะครับ ถึงวันนี้ผมเองยังไม่ได้โปรมากนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเองมีการพูดเป็นลำดับขั้นตอน แล้วก็เรียบเรียงแล้วก็พูดได้ปรื๊ดเดียวมากขึ้นนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยาก challenge ตัวเองคือคลิปหลังๆเนี่ยผมจะทำเป็น long take ทั้งหมดก็คือถ่าย take เดียวผ่านนะครับ ไม่มีการถ่ายหลาย ๆ คลิปแล้วมาจำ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 อย่างนี้ไม่ทำนะครับผม อืมก็ก็ challenge ตัวเองดีเหมือนกันนะ อืมก็ ถ้าใครอยากจะเริ่มเริ่มเลยครับ อย่ารีรอนะครับผม แล้วพอเริ่มแล้วเนี่ยจะเห็นว่าคลิปหลังๆตั้งแต่ เอช เอ ของ The Ordinary นะครับ จะเห็นตั้งแต่เรื่องของปกคลิปกับวิธีการตัดต่อนะครับ เทคนิคการตัดต่อผมเปลี่ยนไปเนี่ย ขออนุญาตเอ่ยชื่อและให้เครดิตนะครับ จากช่อง About Boy สนมนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่สอนให้ผม ตัดต่อเก่งขึ้นทำปกคลิปเก่งขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางช่องพี่มิ cappucino แล้วก็ช่อง About Boy สนมนะครับ ขอบคุณนะครับ ช่องผมมีสองคนนี้แหละครับ ที่ดูแลสองเรื่องนี้ในการทำคลิปวิดีโอนะครับผมใครสนใจนะครับ ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเอ่อผมจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็เราก็จะล่ำลากันด้วยวิวของพระอาทิตย์ตกนะครับ อ่านะครับ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรถามไว้ได้ข้างใต้คลิปนะครับ ผมจะเข้ามาตอบให้นะ อืม แล้วก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเอ่อยอดผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็ เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยโฆษณาเข้าแล้ว โฆษณาเข้าแล้ว ถ้าใครมีเวลาก็ดูให้ผมหน่อยนะเออแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ข้ามไปก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ชั่วโมงการรับชม จริงๆ ชั่วโมงการรับชมเป็นข้อแรกเลยนะ ที่ผมผ่านก่อนที่จะเป็นเรื่อง subscriber อ่ะอืมก่อนผู้ติดตามจะครบเนี่ย ชั่วโมงผ่านไปเนิ่นนานมากแล้วนะครับผมเอาละนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องเอาแมสขึ้นมาแล้วนะครับเพราะเริ่มมีคนเข้ามาในสวนแล้วเดี๋ยวมันจะดูภาพลักษณ์ไม่ดีนะอืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ แล้วล่ำลาจากกันนะไป ตอนนี้เรามาอยู่ริมทะเลแล้วนะครับผม นี่ท้องฟ้าค่อนข้างปิดนะครับ เห็นไหมครับว่าขมุกขมัวเชียวละอืมพระอาทิตย์ก็กำลังจะใกล้ตกแล้วนะครับผม นี่คือริมทะเลแถวบ้านนะ ใครมาก็มาได้นะครับ มาเยี่ยมชมแถวนี้ คือบริเวณนี้เนี่ย จะเป็นเส้นทางที่ส่วนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็จะออกมาวิ่งออกกำลังกาย หรือพาน้องหมาออกมาเดินเล่นนะครับผมหรือเด็กวัยรุ่นเองก็จะออกมาเล่นเอ่อสเก็ตนะครับ แล้วถ้าวันไหนลมแรงมากก็จะมีการซ้อมเซิร์ฟสเก็ตนักกีฬาเซิร์ฟสเก็ตจะมาซ้อมกันที่ทะเลแห่งนี้นะครับผม นี่ซากุระที่ปลิดปลิว <laughs> สวยนะ เย้ งั้นเราจากกันไปเลยดีกว่าเนาะนี่นะครับ มันยังไงมันก็คง <laughs> ไม่เห็นพระอาทิตย์ชัดๆ คือในมุมพระอาทิตย์ที่ไปทางนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเอ่อถ้าท้องฟ้าเปิดแบบเคลียร์ๆนะครับ ผมจะบอกเลยว่าเห็นภูเขาไฟฟูจิจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่วันนี้เมฆเยอะนะครับท้องฟ้ามันค่อนข้างขมุกขมัวนะครับอืมเมฆเยอะจริงๆ ก็เลยไม่ค่อยเห็นเลยเอาล่ะวันนี้เราจากกันไปนะครับ นี่ซากุระที่ปลิดปลิว กับวิวพระอาทิตย์ตก <laughs> บ๊ายบาย